ไม่แล้วคือบนตึกก็ยิงลงมาด้วยไงประเด็น
โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมเทพเค้กนะครับ
อะไรพี่ผมมาแล้ว
วันนี้ผมมาเล่น
ไป ขึ้นตึก
เซิร์ฟ Jeedjard นะครับกับพี่ปาร์ตี้
มา
แตก
เขานะครับ
มาเลย
นายเทพไม่มาเหรอ
อันนี้ช่องพี่ปาร์ตี้เขานะผมฝากช่องพี่เขาด้วยนะ
พี่หวัง
จะแตกกันอ่ะ
โอเคขึ้นตึกก็ได้ปะ
เฮ้ยพี่อย่าว่างั้นอย่างนี้เลยนะตึกมันเยอะอะ
มาเราไปช่วย
ขอใส่เลยแล้วกัน
เราไปนัวกันตึกนู้นดีกว่านะ
พี่ผมรอเล่น
เซิร์ฟนี้โคตรมันนะโอ้ยกูจะแตกเฮ้ย โอ้ยตึกนี้เยอะว่ะ
พี่เทพไปกับผมนะ
เอ้ยกูจะแตกใครยิงกูอ่ะ
เอานี่ก่อนเลยเอานี่ก่อนเลยแม่ง
ไปพี่เทพว่างั้นมีเลยเนาะข้างบน 3 ตัวเอาดิ
ยาวเหรอเอง
นายไปไหนนาย
พี่กลัวไหมล่ะ
กลัวไหมล่ะ
ได้กลัวไหมล่ะ กูอยู่กับพี่ปาร์ตี้ดีกว่าไอ้เหี้ย
แล้วกูจะแต่งแทนนะ
แน่จริงก็ลงมาวัดครับจะลอยทำไม
มีสองเองกลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวก็ลงมาวัดหนึ่งหนึ่งได้
สองคนเอง
มาพ่อไก่กูมาละ เมื่อกี้แบบอ่อนให้ไง
นี่เขาอยู่ไหนกันเนี่ยเราสี่ตรงนู้นสองแล้วที่เหลือ จะไปตึกนู้นใช่ไหม
ใช่
โอเค
เธอมึงกับแตกหนึ่ง เราเล่นพี่เราเล่นอย่า
จะไปตึกนู้นใช่ไหม
เรับ เอาไม่ลง
พี่ปาร์ตี้เขาสวยนะครับบอกให้แหละ
ว่างั้นเลยนะ
โดนกูโดน
ไอ้ก๊อตขออนุญาตใส่ก่อนอ่ะ
เขาต้องดักทางขึ้นบันไดเลยเขาจะดักแน่นอน
โอ้โหโคตรขี้โกงเลย เหี้ยแม่งนอนเลย
เอาก็มึงยิงกู
แต่
ยังไงมึงเจอสเต็ปนอนกูไปดิไอ้ขี้
อีกหนึ่ง
เนี่ยมันอยู่ตรงไหนยิงวะกูไม่เข้าใจว่ะ
อีกสอง
เด็กน้องๆหนูๆครับ มาปาร์ตี้ น้องมาช่วยแล้ว เฮ้ย เขานัวตรงนี้กันเหรอวะ ไหวเปล่า
เฮียไปเยอะจังวะ
เยอะเหี้ยอะไร กูจะแตกพี่กูจะแตก
จะแตกหมดครับ
ลงมา
ระเบิด
เหี้ยพี่กูแตก
มืดกันแล้ว โอ้แลกเทปอย่างเดียวได้
ไปเลยไปเลยใครได้ของเยอะ
ไม่อยากทิ้งพี่ปาร์ตี้เลยครับ
เฮ้ยอย่าทิ้งพี่เลยขอร้องพี่โดนทิ้งไปทั้งชีวิตแล้ว
ไปเองไปหาที่เพิ่มมา
คุณเอคุณหาตี้เพิ่มเลย
กินเด็กในแคมป์อ่ะพี่ปาร์ตี้
เฮียแม่งโคตรเยอะ
มาพวกมึงลงมาได้ไหมกูเดี๋ยวตั้งโล่เดี๋ยวกูส่งกันไม่รอได้ไหมเพื่อน
ใช่ เฮ้ยแตก
มึงลงมาได้ปะหนึ่งหนึ่งเนี่ย
ฟ้าวนะผมดีละ
กูตั้งบังเกอร์รอละ
ตามบังเกอร์เหรอตามบังเกอร์เหรอ
เดี๋ยวแป๊บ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  เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมมานี่มานี่นายมานี่มานี่อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง มานี่มานี่เราตั้งบังเกอร์ปุ๊บอย่าลุมอย่าลุม มานี่มานี่นายมานี่มานี่อย่าเพิ่งยิง
น่ายังมีตัวผู้หญิงให้พี่เขานะแอดมินนะ เดี๋ยวเราเก็บของกันนะอิ่มๆนะ ตัวตึง ตัวเต็งบุเรงน้องด้วย โคตรอิ่มอะไอ้เหี้ย เอาของออกช้าเกิน ก็ <coughs> พวกมันก็ดูไปกันเดี๋ยวค่อยลงไปนอนนะครับ มาถึงเวลาแล้วกูไปนัวต่อ
ลิงก์กลุ่มลิงก์อะไรอย่างเงี้ยสวัสดีเต้าตัวร้ายนะครับ เอาโหก๊อตไอ้ตายเหรอวะน้อง
ผมไม่ได้เซตมาเนี่ย
เรา
สวัสดีนะคะ
โหลดที่นะครับ
ยามายังน้องมายัง ไป safe zone ดิ
โหลดที่นะครับไอ้ก๊อตตีที่ไหน
อะ
ตีไหนตีไหน
ผมไม่เจ้าหัวที่พี่ผมหลุด
ใครหัวตีอ่ะ
พี่ ปาร์ตี้ไง
โหลครับปาร์ตี้ที่ไหน
พี่ปาร์ตี้ตีนะครับ
ทำไมเขาเปิดไมค์ในเกมแล้วไอ้เหี้ย อยากได้ยิน
เปิดตั้งโล่อยู่
อ๋อ
ทำไมเซิร์ฟเขาหลุดอ่ะพี่ หลุดบ่อยเกิน
เน็ตเองไม่ดีหรอ
อ๋อไอ้นี่เขาบอกว่ากระเป๋าอ่ะให้ทิ้งด้วยกระเป๋าที่เราเปลี่ยนมาแล้วกระเป๋าสีขาวอ่ะให้ทิ้งไปเลย
อ๋อไอ้นี่เขาบอกว่ากระเป๋าอ่ะให้ทิ้งด้วยกระเป๋า
จริงนะพี่
ไอ้นี่ไม่อยากตายว่ะเขา
แตกบอกเลยแตก
ไอ้นี่มันอยากตายว่ะเข้ามาดิ
เธอคือนางฟ้า
เก็บเลยเก็บเลย
อยู่บนนภา
เออ
เพียงเงาลงมาเพื่อให้
เป็นแม่ถึกจังวะ
รับ
ต้องเอากระเป๋าธรรมดาทิ้งนะไม่งั้นเดี๋ยวพอเรากดของแล้ว
ได้ไหม
แล้วก็
มันจะเด้ง
เอาไป
ได้พี่
ต้องเอากระเป๋าธรรมดาทิ้ง
เก็บนั่งมา เดี๋ยวมา
เธอคือนางฟ้า
งั้นเดี๋ยวพอเรากดของแล้วมันจะเด้ง
อยู่บนนภา
สวัสดีค่ะกดเข้ามาเปลี่ยนแล้ว
เพียงก้าวลงมาเพื่อให้
เสียงซ้อนหน่อยผมเบาเสียง
รับ ใช่ไหม เดี๋ยวผมกดไม้ทองคำเลยเนี่ย
อ๋อผม
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
โอ้โห
ผิดตายพี่ขอโทษครับ
โอ้พี่พูดเล็กเกิน
เด็บไปก่อนเองเด็บไปก่อน ไปเด็บพี่ก่อน
ฮะ
ตายแล้ว
เด็บไปก่อนก็ได้
บูลลี่ไม่ไหวนะ
พี่ว่างันอย่างงี้เลยเนาะไปเอาเลยไหมตุกนู้นอ่ะสามตัวมันอ่ะสามตัวบาทของมันอ่ะ
เดี๋ยวรอให้
เฮ้ยไปใจเย็นน้อง
เฮ้ยคิดลอยทำไมอะนาย มานี่จะนาย นายไปไหนอ่ะ ไปเที่ยวเลยไหม พี่วาตี้ว่าไงน่ะ
นะว่าไงหนู
นู่นน่ะเอาเลยปะ3 ตัวบาทอ่ะ
ไปดิเอาดิตรงไหน
วางกันนี่เลยนะ
เอาไอ้นี่ก่อน เอามัน
เอาทันที่ตาย
ลุกขึ้น
ตายทันทีกูพี่ ผมจะแค้นเฮ็บเฮ็บ
ไอ้เหี้ยกูกำลังพิมพ์เวลาเลยพวกเหี้ยเอ้ย
เฮ็บเฮ็บเฮ็บ
มา ไอ้เหี้ย
เทพกูตายเลย
กูกำลังทับเวลาเลยเมื่อกี้
เทพเราแก้แค้นแล้ว
สวย
เอายิงกันเองแม่ ไปเก็บของดิ
ตกใจ
เขาอยู่ไหนอะที่เหลือ
ไม่รู้อ่ะ
นู้นเหรอ เดี๋ยวไปรอลูก ไปเลย ไม่ยิงกันเองทำไม
เหงาไง
มันเป็นวิชานินจาไงพี่
ปาร์ตี้ไม่เปิดมาโคอ่ะ
มันจะรู้ว่าเราพวก
เฮ้ย
คนละพวกกันอะ
ใครยิง
จะคือนางฟ้า อยู่บนนภา
ไอ้ปาร์ตี้ทำไมปาร์ตี้ไม่เปิดมาโคอ่ะ
รับรับพี่ เสียงก้าวลงมาไป
แตก
เต็มไอ้เหี้ย
รับ ใช่ไหม ที่เสียงเพราะจริงๆนะเว้ย
กูพอเปล่านาย
ครับ จะคือนางฟ้า อยู่บนนภา
เออกูนี่หา
เสียงก้าวลงมาไกลถูกรับใช่ไหม
เธอเพื่อสอนให้ดวงตา
ที่เป็น
ว่าความใน
วัดหน้าข้างหน้าเลย
อะไรพี่ เอาเลยดิ อย่าวางงานนี้เลยเนาะใส่เลย
สวยพี่สวย
ไอ้ก้อนขออนุญาตเปิดทุกเม็ด ทุกเม็ดพี่
ร้องไม่ดีนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกไหมเอา
สองตัว
มันตุ๊ดอ่ะมันไม่วัดอ่ะพี่ จะว่างานนี้เลยเนาะยิงโดน3 เม็ดอ่ะ
ขึ้นตึกเลยครับขึ้นตึกเลย
เจ๊พี่ เอาเลยนะ เอาดิพี่ทุกเม็ดทุกเม็ดพี่ทุกเม็ดบันไดพี่ บันไดทุกเม็ด
พี่ก็โดนทุกเม็ดน้อง
โอ้โหแล้วพี่โดนอะไรอ่ะ
โดนมันอะ
มาดิพี่
แล้วกูก็โดนทุกเม็ดเลย
โอ้มันก็เยอะเกิน
โอ้ยพี่ มันจะตายมันจะตาย หลังเข้าหลังเข้า
กูจะตาย
ยิงหลังยิงหลังหลังจะแตก หลังจะแตกหลังจะแตกมีคนมีตัวนอนมีตัวนอน
โอ้เฮียของกูไม่หมดสักที ให้เขาบอกไปก่อนนะเราไม่บอกนะครับ
ตัวนอนจะตาย
เอ้าแล้วเก็บไม่ได้
ผมจะแตก
เยอะเกินไอ้เหี้ย
คืออะไรอ่ะกู
ไอ้เหี้ยเยอะ
เฮ้ยมี
เก็บตั้ง
เกิน
กี่ตัวเนี่ย
นาน เออสวย
มีสี่
ไม่พวกมึงกี่ตัวพวกกูควรถามมากกว่านะ
เจริญไอ้เหี้ย
กูสองกูสอง
งั้นก็มีคนอื่นไง
เออกูไม่เก็บแม่งละ
ไอ้เหี้ยอยู่ในห้องอันเนี้ยมีเป็นรอยอ่ะ งั้นอย่างงี้เลยก๊อตเข้ามาแล้วพี่
อืมเข้ามาเลยพี่เข้ามาเลย
มากูเอาจริงแล้ว พวกแม่งร้องกันแน่ นะครับ <laughs> มาเล่นอีกสักตัวก็จะไปละ
ว่างั้นงี้นี่เลยเนาะ มันเยอะเกินอ่ะ
เอาจริงๆอ่ะพวกเขากี่คนเราควรถามใช่ไหม
เออเราควรถามพี่
โอ้ยจะตาย
โคตรเยอะ
อ๋อ เขามีหลายตี้เขามีหลายตี้
มันจะตายมันจะตาย
เดินมา อุ้ย โคตรเยอะเลย
มันจะตายจะตาย
เอาดิเอาตายก็เข้ามาครับ
มองไม่เห็นใครเลย โอ้ย สวย
วัดต่อเลยพี่ วัดเข้ามาแล้วพี่
วัดต่อเลยวัดต่อเลยวัดสุด
ตายหนึ่ง เอาต่อพี่จะตาย ตัวหลัง
โอ้ยเชื่อไม่ไหววะ
ฮัลโหลนายวัดเลยนาย
ไม่ฝั่งเอเขามีสองแล้วใครฝั่งโน้นมีเท่าไหร่วะเนี่ย
เฮ้ยโลบักเฮ้ย
วัดยังไงไอ้ตุ๊ดวัดพ่อมึงไงเฮีย
เฮ้ยอย่าเย็นให้ของผู้หันใจ
ท็อกซิกเหรอ
แอดมิน ไอจอไม่ถนัดเลย
เฮ้ยโลบักเฮ้ยยิงหน่อย ตามสุดครับ
โคตรเยอะ พี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
ไปอยู่ไปอยู่ไป โอ้ย โอ้
ร้องแบบเจ็บ
มาเด้มาเด้เข้ามาเข้ามาเข้ามา มาดิมาดิมาดิ
เอาดิเอาดิ
หลังหลังหลังเอาหลัง
ไปแล้วนะครับ
ไปได้เวลาเก็บของละ
เจอกัน